การดูเกมฟุตบอลนั้นน่าตื่นเต้นพออยู่แล้ว แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่าคือการดูการแข่งขันที่ทุกอย่างจบลงแบบแปลกๆ ในการแข่งขันระหว่างออสเตรียและเดนมาร์ก จู่ๆหลุมลึกลับก็โผล่ขึ้นมาและทำให้เกมหยุด ผู้เล่นโกรธมาก แต่ก็สับสนกับหลุมลึกประหลาดนี้ด้วย ผู้เล่นชาวเดนมาร์กคนหนึ่งได้บอกให้ทุกคนรู้เมื่อขาของเขาติด หลุมลึกถึงระดับข้อเท้าของเขา โชคดีที่เขาพบมันก่อนเริ่มเกม สถานการณ์นั้นอาจนำไปสู่อุบัติเหตุที่จะจบอาชีพของเขา เขาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าหลุมลึกแค่ไหน ยิ่งไปกว่านั้นการแข่งขันต้องเลื่อนออกไป เก้าสิบ นาทีเนื่องจากไฟฟ้าดับ แฟนๆสับสน บางคนหงุดหงิดที่ทีมที่พวกเขาอยากสนับสนุนเล่นไม่ได้ ในขณะที่คนอื่นๆมองว่ามันตลก ระหว่างเกมระหว่างโคลอมเบียกับบราซิลในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิล ตั๊กแตนเขียวยักษ์ตัดสินใจเกาะแขนของฮาเมส โรดริเกส ทันทีหลังจากที่เขายิงจุดโทษได้ ผู้เล่นไม่ได้สังเกตในตอนแรก ฉันเดาว่าเจ้าตัวเขียวเป็นแฟนบอลตัวยง หรือมันแค่อยากจะแสดงความยินดีกับเขาในแบบของมันเอง มันไม่ใช่สัตว์ตัวแรกที่ปรากฏตัวกลางเกมฟุตบอล อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับบราซิลเกิดขึ้นเมื่อสองสโมสรท้องถิ่นกำลังเผชิญหน้ากัน ในขณะที่เกมกำลังเดือด หมาตัวหนึ่งตัดสินใจว่ามันอยากเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันด้วย มันเข้าไปในเกมและพุ่งไปหาลูกบอลอย่างคึกคะนอง และทำให้บอลกลายเป็นของเล่นเคี้ยวของมัน ผู้เล่นตกตะลึงและปั่นป่วนที่มีหมามาขัดขวางจังหวะเกม ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาแทรกแซงและทำลายความสนุกของเจ้าตูบตัวน้อยของเรา ในปี สองพันหก ระหว่างการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกระหว่างบียาเรอัลและอาร์เซนอล กระรอกสีเทาตัวเล็กๆตัวหนึ่งวิ่งไปทั่วสนามใกล้กับกองหน้า มันอาจจะเป็นแค่แฟนตัวยงก็ได้ เคยได้ยินเรื่องหมาจิ้งจอกกลุ่มหนึ่งบุกรุกสนามไหม ในเดนส์พาร์ค หมาจิ้งจอกฝูงหนึ่งตัดสินใจขุดรอบๆสนาม เพราะอาจกำลังมองหากระต่าย ดิเอโก มาราโดน่า เป็นหนึ่งในผู้เล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ นักเตะชาวอาร์เจนตินาคนนี้รวดเร็ว มีพลัง และทำให้ผู้ชมทั่วโลกต้องตะลึงด้วยความหลงใหลในเกมของเขา แต่ในการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศระหว่างอาร์เจนตินากับอังกฤษในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ก็เกิดเรื่องแย่ๆขึ้น เมื่อเขายื่นกำปั้นขึ้นไปในอากาศ ชกบอลและทำให้บอลพุ่งไปหลังตาข่ายของคู่แข่ง และยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับแฟนบอลเข้าไปอีก เมื่อมีการนับประตูด้วย ผู้ตัดสินมองเห็นประตูได้ไม่ชัดเจน แม้ว่าพวกเขาควรจะมองไปที่ลูกบอล อาร์เจนตินาขึ้นนำหนึ่งประตู และในที่สุดการแข่งขันก็จบด้วยสกอร์ สองหนึ่ง โดยอาร์เจนตินาเป็นฝ่ายชนะ ในที่สุดพวกเขาก็ได้ชูถ้วยซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามาราโดน่านั้นเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล หนึ่งในค่ำคืนที่ยากจะลืมเลือนที่สุดคือบราซิลกับเยอรมนีระหว่างฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ทั้งคู่เป็นยักษ์ใหญ่ในเกม ทั้งคู่มีนักเตะระดับสตาร์ที่พร้อมจะทำให้ประเทศของพวกเขาภาคภูมิใจ และทั้งสองทีมก็ต่างร้องไห้ แต่ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน บราซิลเสียถึง เจ็ด ประตูในสนามของตัวเอง แฟนบอลชาวบราซิลต่างโมโหในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้ เยอรมนีลงเอยด้วยการชูถ้วยฟุตบอลโลก โดยมีอาร์เจนตินาเป็นรองแชมป์แชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศในปี สองพันสิบแปด ระหว่างเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในเกมที่มีผู้รอคอยมากที่สุดแห่งปี และลิเวอร์พูลก็เล็งคว้าชัยชนะ ลออิส คาริอุส ผู้รักษาประตูของพวกเขาฟอร์มดีมาก แต่คืนนั้นไม่ใช่คืนของเขา ทีมและแฟนๆทั่วโลกต่างตกตะลึงเมื่อเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่ถึงสองครั้ง ครั้งแรกคือตอนที่เขาจ่ายบอลให้คาริมเบนเซม่ากองหน้าของเรอัลมาดริดซึ่งอยู่ใกล้ประตู คาริอุสทำประตูคืนได้ แต่ไม่เห็นกองหน้าอยู่ใกล้ๆ เขาคำนวณการจ่ายบอลผิดพลาดและทำประตูให้มาดริด ความผิดพลาดครั้งที่สองคือตอนที่แกเรตเบลเตะบอลที่คาริอุสควรรับได้ง่ายๆ แต่แทนที่จะทำอย่างนั้น เขากลับพยายามสกัดบอลออก และบอลก็หลุดมือไปเข้าตาข่าย มาดริดลงเอยด้วยการชูถ้วยแชมเปี้ยนลีกและอาชีพของคาริอุสก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะลิเวอร์พูลลงเอยด้วยการคว้าแชมป์ในหลายปีต่อมาหลังชนะท็อตแนม ความล้มเหลวประหลาดอีกครั้งเกิดขึ้นระหว่างรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ได้ดูเกมนี้ มันคือการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับคอสตาริกา และพวกเขากำลังเล่นภายใต้เงื่อนไขที่เลวร้ายที่สุด หิมะตกไม่หยุดและผู้เล่นก็โกรธมาก ทีมคอสตาริกาแม้กระทั่งส่งคำอุทธรณ์โดยบอกว่าไม่ควรจัดการแข่งขันนี้ แต่สุดท้ายก็ถูกปฏิเสธ ทีมอเมริกาจบลงด้วยการชนะการแข่งขัน หนึ่งศูนย์ อีกฉากที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อผู้รักษาประตูตัดสินใจเช็คโทรศัพท์ระหว่างเกม ผู้เล่นคนนี้เล่นให้กับแอตเลติโกพาราเนนเซ่ของลีกบราซิล ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังทำอะไร แต่มันน่าประทับใจที่เขาสวมถุงมือผู้รักษาประตูขณะจับโทรศัพท์ มีดราม่ามากมายในการแข่งขันระหว่างฝรั่งเศสกับคูเวตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เนื่องจากคูเวตกำลังจะแพ้ สามหนึ่ง แล้วจู่ๆคูเวตก็เสียอีกประตู ไม่มีอะไรพิเศษนอกจากผู้นำทีมคูเวตในขณะนั้นตัดสินใจเดินลงจากอัฒจันทร์และเผชิญหน้ากับผู้ตัดสินเองในระหว่างการแข่งขันที่กำลังดำเนินอยู่ เขายอมรับการทำประตูไม่ได้และกระตุ้นให้ทีมออกจากสนาม ผู้ตัดสินถูกกดดันไม่ให้นับประตูนั้นและเกมดำเนินต่อไป พวกเขายังคงเสียประตูในช่วงสุดท้ายเกมอยู่ดีอาร์เซนอลมีตำนานมากมายในทีมของพวกเขาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่ไม่มีใครเทียบกับการทำประตูในวินาทีที่ หนึ่งจุดแปด ของนิคลาสเบนเนอร์ได้ มันถือว่าเป็นประตูที่เร็วที่สุดที่เคยยิงได้ในฐานะตัวสำรองในพรีเมียร์ลีก กองหน้าชาวเดนมาร์กลงมาเป็นตัวสำรองและโหม่งเตะมุมที่เชสฟาเบรกาสกับท็อตแนมฮอสเปอร์สร้าง การก้มลงเช็คโทรศัพท์หรือเข้าห้องน้ำเมื่อมีคนทำประตูคงจะน่าหงุดหงิดน่าดู แต่เมื่อมีคนทำแฮตทริกได้ใน เจ็ดสิบ วินาทีก็ยิ่งน่าหงุดหงิดขึ้นไปอีกอเล็กซ์ทอร์ทำได้ในระหว่างการแข่งขันระหว่างรอสัน
ขาวที่ปลายด้านหนึ่ง แตกต่างจากเกมระดับมืออาชีพ ซึ่งมีไว้เพื่อให้มองเห็นลูกบอลตอนกลางคืนได้ง่ายขึ้น วิลสันบริษัทอุปกรณ์กีฬาชื่อดัง เป็นผู้สนับสนุนลูกฟุตบอลให้เกม เอ็น เอฟ แอล แต่เพียงผู้เดียวมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันพวกเขาผลิตลูกฟุตบอล สี่พัน ลูกทุกวัน เกมอเมริกันฟุตบอลครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เริ่มต้นระหว่างวิทยาลัยวูดเจอร์สและพรินสตัน แรก ๆ ก็นิยมกันแค่ในกลุ่มนักศึกษา แต่ในไม่ช้าก็กลายเป็นกีฬาสุดโหด ถึงขั้นห้ามเล่นฟุตบอลในที่สาธารณะเลยด้วยซ้ำ วอลเตอร์แคมป์นักกีฬารักบี้ชื่อดัง เป็นกัปตันทีมฟุตบอลของเยล และช่วยพลิกฟื้นวงการ เขาเปลี่ยนกฎต่างๆ และทำให้มันกลายเป็นอย่างที่เรารู้เห็นกันในตอนนี้ เส้น ยี่สิบ หลาที่ทอดไปยัง end zone เรียกว่า Red Zone สีแดงถูกเลือกใช้เป็นชื่อ เพื่อใช้เตือนฝ่ายรับว่าเมื่อฝ่ายรุกมาถึงโซนนี้ได้ มันจะเป็นตำแหน่งที่พวกเขาทำคะแนนได้ดีที่สุด บางทีก็เรียกเกมนี้ว่าฟุตบอลตะแกรงย่างเนื้อ ซึ่งสาเหตุหลักเลยก็คือ สนามที่ใช้เล่นดูเหมือนตะแกรงย่างเนื้อก็แค่นั้นเอง มันอาจฟังดูเหลือเชื่อ ถ้ามีคนบอกว่าเคยมีโค้ชที่นำทีม เอ็น เอฟ แอล ลงแข่งในรายการซูเปอร์โบว์เป็นพี่น้องท้องเดียวกัน แต่มันเคยเกิดขึ้นจริงในปี สองพันสิบสาม จิมฮาบักและจอห์นฮาบักเป็นโค้ชให้กับซานฟรานซิสโก โฟร์ตี้ไนเออร์ส และบัลติมอร์เรเวนส์และยืนหยัดต่อสู้กันเองในเกมครั้งนั้น พ่อแม่ของพวกเขาก็นั่งดูอยู่ในซูเปอร์โดม ซึ่งจอห์นคนที่เป็นพี่ชายเป็นฝ่ายชนะ พวกเขาแสดงความยินดีร่วมกันแวบหนึ่งหลังจากจบเกม จากนั้นก็ไม่คุยกันไปเลยอีกหลายสัปดาห์หลังจากนั้น ทั้งคู่ยอมรับว่ามันเป็นเกมที่ทำใจยากมากๆ สมัยก่อนลีกฟุตบอลแห่งชาติ และลีกอเมริกันฟุตบอล เคยมีแชมเปี้ยนเป็นของตัวเอง จนกระทั่งผสานรวมเข้าด้วยกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พวกเขาต้องคุยกันเกี่ยวกับโครงสร้างองค์กรรูปแบบใหม่ และไม่สามารถตกลงกันได้ รู้ไหมว่าสุดท้ายแล้วได้ผลสรุปอย่างไร อืม ก็แค่ใส่ตัวเลือก ห้า รายการลงในแจกัน แล้วก็สุ่มเลือกขึ้นมา หนึ่ง รายการ ลามาฮันจาก Kansas City Chiefs เป็นคนเสนอชื่อของรายการซูเปอร์โบว์โดยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากของเล่นราคาเพียง เก้าสิบแปด เซนต์ที่ภรรยาเจอในร้านขายของเล่นแห่งหนึ่งในดาลัส รัฐเท็กซัส เธอบอกเขาว่าลูกบอลเล็กๆ ลูกนี้เด้งดึงไปทั่วบ้านได้เลย ตอนแรกยังไม่ค่อยมีคนชอบชื่อนี้ ถึงขั้นมีการจัดการประกวดตั้งชื่อกันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่มีอะไรที่คว้าชัยเหนือชื่อของลามาได้ ซูเปอร์โบว์ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั๋วมีราคาเพียง สิบสอง ดอลลาร์ แต่ทุกวันนี้ตั๋ว วี ไอ พี พุ่งทะยานไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์แล้ว ขนาดตั๋วราคาถูก แต่ที่ลอสแองเจลิส Memorial Coliseum ซึ่งเป็นสถานที่แข่งขัน ก็ยังมีที่นั่งว่างอยู่เป็นจำนวนมาก พวกเขาเลือกสถานที่กันเพียง หก สัปดาห์ ก่อนเริ่มการแข่งขันเท่านั้น แต่ทุกวันนี้เขาเตรียมการกัน สาม ปีก่อนแข่งจริง นับตั้งแต่ซูเปอร์โบว์ครั้งที่ ห้า พวกเขาก็ใช้เลขโรมันมาใช้ต่อชื่อรายการ เพื่อป้องกันความสับสน ตัวอย่างเช่นซูเปอร์โบว์ สองพันยี่สิบสาม ก็จะจัดขึ้นในช่วงต้นปีนั้นนั่นเอง แต่นัดแข่งตลอดฤดูกาลส่วนใหญ่จะเริ่มกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ คือซูเปอร์โบว์ ห้าสิบ ทาง เอ็น เอฟ แอล เชื่อว่าถ้าตั้งชื่อเป็นซูเปอร์โบว์ L อาจทำให้ยอดขายตั๋วลดลง เอ็น เอฟ แอล ไม่เคยต้องจ่ายเงินให้กับนักร้องระดับซูเปอร์สตาร์ที่มาแสดงในช่วงพักครึ่งเลย การปรากฏตัวที่นั่นในช่วง prime time ทำให้ศิลปินได้เงินมากขึ้นในระยะยาว เนื่องจากยอดขายเพลงมักจะพุ่งทะยานขึ้นหลังจบเกม แต่พวกเขาจะได้เงินสำหรับใช้จ่าย เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแสดงนะ ซึ่งอาจมีมูลค่ามากกว่า สิบ ล้านดอลลาร์ ทีมที่เล่นในซูเปอร์โบว์แต่ละทีมจะได้รับลูกบอล หนึ่งร้อยแปด ลูก ใช้ซ้อม ห้าสิบสี่ ลูก และอีก ห้าสิบสี่ ลูกใช้ระหว่างแข่งขันจริง ช่วงพักครึ่งของเกม เอ็น เอฟ แอล ทั่วไปคือประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที แต่ช่วงพักครึ่งของซูเปอร์โบว์คือ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ขึ้นอยู่กับความยาวของการแสดง เหรียญที่พวกเขาใช้โยนในเกมที่ สี่สิบสี่ เพื่อตัดสินว่าทีมใดจะเป็นทีมที่ได้คิกออฟ เคยอยู่บนยานอวกาศของนาซาและโคจรรอบโลกมาแล้ว สิบเอ็ด วัน เพื่อให้มั่นใจว่าเกมจะมีความยุติธรรม ต้องมีเจ้าหน้าที่จำนวน เจ็ด คน ที่มีหน้าที่แตกต่างกันอยู่ในสนาม คุณสามารถหาพวกเขาได้ง่ายๆ จากเสื้อเชิ้ตลายทางสีขาวดำ กรรมการจะเป็นตำแหน่งสูงสุดในกลุ่มนี้ และมีความรับผิดชอบมากที่สุดด้วย จากนั้นตามด้วยกรรมการมุมหน้า มุมหลัง หัวหน้าไลน์แมน กรรมการมุมข้าง กรรมการข้างเส้น และกรรมการสนาม ไมอามี่เป็นเจ้าภาพการแข่งขันซูเปอร์โบว์มากที่สุดถึง สิบเอ็ด เกม รองลงมาคือนิวออร์ลีนคือ สิบ เกม ปกติแล้วจะจัดกันตอนอากาศอบอุ่น หรือไม่ก็จัดที่สนามกีฬาในร่ม โดยมีข้อยกเว้นเดียว คือเกมที่จัดที่ทูเลนสเตเดียมในนิวออร์ลีน ตอนนั้นอุณหภูมิในช่วงการแข่งขันอยู่ที่ สี่ องศาเซลเซียส ทีมอาริโซนาคาร์ดินัลส์เก่าแก่กว่ารัฐที่พวกเขาเป็นตัวแทนซะอีก ทีมนี้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด อาริโซนาเป็นรัฐอย่างเป็นทางการหลังจากนั้น สิบสี่ ปี ทีมนี้มีช่วงเวลาที่ไม่เคยชนะเลยสักเกมเดียว ติดต่อกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น เอฟ แอล เลยทีเดียว ห้าสิบเอ็ด ปีแน่ เอ็น เอฟ แอล มีแหวนซูเปอร์โบว์ให้กับ
ปกติแล้วผู้เล่นจะได้ใบเหลืองหรือใบแดงจากการทำผิดกติกา หรืออะไรก็ตามที่กรรมการมองว่าผิดกฎ แต่รู้หรือไม่ว่าผู้จัดการทีมและบรรดาโค้ชได้สิทธินั้นเหมือนกัน ใช่ ผู้จัดการทีมบางคนขึ้นชื่อด้านพฤติกรรมไม่เหมาะสมเมื่ออยู่ในสนาม บางครั้งก็ออกตัวกันแรงไปหน่อย กรรมการเลยมีสิทธิ์แจกใบเหลืองหรือกระทั่งใบแดงด้วย แล้วแต่สถานการณ์อะนะ ผลก็คือพวกเขาเข้าร่วมในเกมถัดไปไม่ได้ ทำได้แค่ดูอยู่ห่างๆ ซึ่งผู้ช่วยผู้จัดการจะต้องเข้ามาคุมทีมแทน บางคนได้ใบแดงตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำ ถ้าผู้เล่นประพฤติตัวไม่เหมาะสมก่อนเริ่มการแข่งขัน กรรมการสามารถให้ใบแดงได้ โดยทีมดังกล่าวจะต้องเริ่มเกมต่อไปโดยมีผู้เล่นลงสนามเพียงแค่สิบคน ในตอนเกมเริ่มต้น ผู้จัดการทีมจะต้องประกาศรายชื่อผู้เล่นตัวจริง สิบเอ็ด คน และถ้ามีใครได้ใบแดงไปซะก่อน ผู้จัดการทีมจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ พวกเขาจะต้องลุยต่อไปโดยขาดผู้เล่นหนึ่งคน ดังนั้นต้องประพฤติตัวให้ดี เนื่องจากมีกฎข้อนี้อยู่ จึงมีกำหนดอีกว่าจะไม่สามารถเริ่มเกมได้หากมีผู้เล่นเหลือแค่เจ็ดคน โดยจะถือว่าทีมนั้นสละสิทธิ์การแข่งขันไป ซึ่งสาเหตุก็อาจจะเป็นได้ทั้งการที่มีผู้เล่นทำตัวไม่เหมาะสม จนโดนใบแดง หรือมีผู้เล่นที่บาดเจ็บ หรือเหตุผลอื่นๆ ขณะแข่งขันสามารถมีใบแดงได้แค่สี่ใบ ไม่อย่างนั้น การแข่งขันจะต้องหยุดลงถ้ามีใบแดงมากกว่านี้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้รักษาประตูของคุณบาดเจ็บล่ะ อืม ก็ส่งตัวสำรองมาแทน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตัวสำรองได้ใบแดงหรือบาดเจ็บล่ะ ก็จะไม่มีผู้รักษาประตูอยู่ในทีม ผู้เล่นที่อยู่นอกสนามสักคนจะต้องมาทำหน้าที่นี้แทน พวกเขาจะต้องสวมถุงมือ และเปิดใช้สัญชาตญาณเต็มขั้น เพื่อรับลูกบอลให้อยู่หมัดให้ได้ ผู้รักษาประตูได้รับอนุญาตให้จับบอลได้หกวินาที หลังจากรับหรือเก็บลูกบอลได้ ถ้านานกว่านั้น กรรมการอาจจะให้ใบเตือน เนื่องจากมองว่าเป็นการทำให้เสียเวลา ผู้รักษาประตูเป็นผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวที่ได้รับอนุญาตให้ใช้มือถือลูกบอล แต่ก็แค่ในเขตที่ยิงลูกโทษเท่านั้น ถ้าทำนอกเขตนี้ก็อาจจะโดนใบเตือนหรือไล่ออกนอกสนามเลยก็เป็นได้ ผู้รักษาประตูไม่สามารถรับบอลด้วยมือได้ ถ้าผู้เล่นในทีมของตัวเองส่งลูกบอลกลับมาด้วยการเตะ ถ้าใช้มือรับก็จะผิดกติกา ผู้รักษาประตูจะต้องรับลูกบอลด้วยเท้าเช่นเดียวกับผู้เล่นอื่นๆ แล้วค่อยส่งบอลให้อีกทอดหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ถ้าผู้รักษาประตูต้องรับลูกบอลที่มาจากการใช้หัว หรือหน้าอกส่งมา พวกเขาก็สามารถรับมันด้วยมือได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้โอกาสนี้วางแผนเตะลูกบอลขึ้นฟ้า แล้วใช้หัวโหม่งเพื่อให้ผู้รักษาประตูรับได้ตลอดนะ เพราะอาจจะโดนใบเตือน ถ้าผู้รักษาประตูปล่อยลูกบอลออกจากมือของตัวเองไปแล้ว จะไม่สามารถจับลูกบอลติดต่อกันได้ทันที ถ้าถูกจับได้ว่าทำแบบนั้น กรรมการจะอนุญาตให้ทีมคู่แข่งเตะลูกโทษนอกเขตโทษได้ หลายปีก่อน เขตยิงลูกโทษมีขนาดเล็กกว่าที่เราเห็นในตอนนี้มาก ย้อนกลับไปในตอนนั้น พวกเขาสามารถเตะฟรีคิกใกล้ตะข่ายได้เลย และกำแพงมนุษย์ที่ขวางอยู่ก็บดบังทุกอย่าง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่บอลจะผ่านเข้าไปได้ กฎแปลกๆของฟุตบอลก็คือ ถ้าไม่มีธงตามมุม เกมจะดำเนินการต่อไปไม่ได้ ซึ่งเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวตอนฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในนัดแข่งระหว่างเยอรมันและฮอลแลนด์ เจ้าหน้าที่ลืมปักธง กรรมการเลยต้องชะลอเกมไว้ แล้วพอพนักงานเอาธงมาปัก ทุกอย่างก็กลับเป็นปกติ การที่สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่น ห้า คนระหว่างการแข่งขันนั้นเพิ่งมีมาไม่นานนี้เอง ซึ่งก่อนหน้านี้นานมาก ทีมสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้แค่ สาม คนเท่านั้น การเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ ห้า คนทำให้มีการสลับผลัดเปลี่ยนทีมที่ดีมากๆสำหรับการแข่งขันในนัดต่อๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าทีมต้องลงแข่งหลายๆ รายการในเวลาเดียวกัน แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ที่ไม่อนุญาตให้ทีมใดเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้เลยแม้แต่คนเดียว แม้ว่าจะมีผู้เล่นบาดเจ็บก็ตาม ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถ้าทีมของคุณมีผู้เล่นอยู่ สิบเอ็ด คนในสนาม อย่าได้หวังเลยว่าจะมีตัวสำรองมาช่วยได้ ผมไม่คิดว่าสมัยนั้นจะมีตัวสำรองด้วยนะ การเปลี่ยนตัวผู้เล่นนั้นเป็นเรื่องน่ารำคาญ โดยเฉพาะตอนที่คุณกำลังสนุก แต่ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนตัว มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ คุณอาจเกรงว่ากรรมการจะให้ใบเตือนหรือเปล่า แต่เปล่าเลย เกมก็ยังดำเนินต่อ และผู้เล่นก็ยังสามารถอยู่ในสนามได้ต่อไป แม้ว่าฟีฟ่าอาจจะไม่สนใจ แต่สโมสรอาจจะปรับเงินคุณได้ และสมาชิกในทีม โค้ช แล้วก็แฟนๆอาจจะมองคุณไม่เหมือนเดิม ไม่มีกฎที่ระบุว่าคุณจะต้องสกรีนชื่อหรือนามสกุลไว้ที่ด้านหลังของเสื้อตัวเอง คุณสามารถสกรีนคำใดก็ได้ที่ต้องการตราบเท่าที่มันไม่หยาบคาย นักฟุตบอลมักจะใช้เป็นชื่อเล่นสมัยเด็กๆ ไม่มีทางเลยที่คุณจะทำประตูได้โดยตรงจากการทุ่มบอลเข้าสนาม ซึ่งจะเกิดเวลาที่ลูกบอลอยู่นอกสนาม ผู้เล่นเลยต้องใช้มือทุ่มลูกบอลกลับเข้าสู่สนามอีกครั้ง เพราะงั้นแม้ว่าคุณจะพยายามอย่างชาญฉลาด ด้วยการทุ่มบอลเข้าประตูฝั่งคู่แข่ง โดยที่บอลไม่ได้สัมผัสกับผู้เล่นในทีมเลย ผู้รักษาประตูก็แค่เตะมันกลับออกมาเท่านั้นเอง ถ้าคุณพร้อมเตะลูกโทษแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับผู้รักษาประตู คุณสามารถส่งบอลต่อไปได้เหมือนกันนะ วิธีนี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีการปรับฟาวล์เกิดขึ้น แต่จะทำไม่ได้ในช่วงที่ยิงลูกโทษในตอนท้ายของการแข่งขัน คุณสามารถเลี้ยงลูกบอล แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนร่วมทีมที่สามารถทำประตูได้เพื่อคว้าชัยชนะไป ถ้าผู้เล่นคนเดิม